โอเคครับ ตอนนี้มาต่อ จันผาลายเส้นด้ายนะครับ นี่ครับที่เรียกใจแอน เป็นต้นใหญ่ครับเนี่ยใบใหญ่ ใหญ่มากนะครับ อันนี้มันอยู่ร่มไปหน่อย ผูกต้นเตาคุมอยู่นะครับ ต้นเตาล้างคุมอยู่ ด่างลายเส้นด้ายนี่ลำใหญ่มากนะครับ นี่ ต้นนี้ปลูกไว้เป็นสิบปีแล้วครับ สูง เนี่ยบางใบเขาจะเข้าขอบเข้มเห็นไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ดูตรงนี้รกไปหน่อย อึ๊บ อ่า นี่นะครับ เนี่ย มันจะเข้า ขอบเข้า ขาวนะครับ เนี่ย ขาว เนี่ยผมไม่ได้มาดูเลยนะเนี่ย ชอบตรงเนี้ยไม่ต้องทำอะไร ฝากเทวดาเลี้ยงได้เลยนะครับ ดึงใบออกสดๆเลย ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวเวลานั้นก็แทงหน่อมา ปึ๊บ มาเปิดเนื้อไม้ให้เขานะครับ นี่แตกกิ่งมาละนี่กิ่งใหญ่ เอาไว้ปีนเล่นเนาะ ไว้ทำเป็นโครงกลางเต็นท์นะครับ แต่ผมก็พูดเล่นไปเรื่อยอ่ะ อันนี้ผมดึงใบนี่แห้งๆเลย เนี่ย เนี่ยบวมละเนี่ยตาเขาบวมละ บวมๆมาละ ผมจะปล่อยให้เขาสูงมาอยากเห็น จันผาด่างสูงประมาณนักห้าหกเมตร นะครับ ต้นไม้พวกนี้ถ้ายิ่งโต ก็ต้นสูงเท่าไหร่ก็ตีไปราก รากครึ่งหนึ่งของต้นละกันนะ แต่ถ้าเกิดรากเขาถึงชั้นชั้นที่มีน้ำใต้ดินอยู่จบเลย ไม่ต้องไปปลูกอะไรมากมาย ปล่อยนะครับปล่อยแต่อันนี้ก็เนี่ย ผมปลูกมานานแล้วนะครับเนี่ยผมไม่ได้มาดู เนี่ยเห็นไหมเขาแทงหน่อเนี่ย ไม่ได้ถกใบครับ ถ้าถกใบก็จะเรียงเป็นระเบียบจะสวยนะครับเนี่ย อันนี้อันนี้เกือบเขียวนะครับยังมีมันมีเส้นอยู่เพราะว่ามันไปโผล่ตาใบที่เขียวเนี่ย ขนาดแม่ ด่างดีๆนะครับเนี่ยยังไปโผล่ตาเขียว อืมอันนี้โผล่ตาด่างสวยนะครับเนี่ย ก็เอาไว้กันฝุ่นนะครับช่วงนี้ พี เอ็ม เยอะ ฝุ่น พี เอ็ม เอาไว้กันฝุ่นได้ สูงขึ้นไปแล้วใบไม่ค่อยร่วงระเกะระกะครับมีติดบ้านไว้ได้ครับ ไว้บล็อกฝุ่นได้ ฟอกอากาศได้ เหมือนมีเครื่องฟอกอากาศนะครับปลูกมาเถอะ ต้นไม้ บังแดด อันนี้นี่เราดึงใบออกใหม่ๆฮะเนี่ย นี่นะ อืม ผมเคยได้ยินมาว่า มันเป็นตำนานนะครับอันเนี้ย มัน มันมา ตำนานแบบโบราณนะครับแบบเชื่อกันว่าแบบเป็นเลือดมังกรนะครับ กระเด็นออกมานะครับ แล้วก็ มันเป็นต้นจันผานะครับ เขาถึงปลูก ไว้ประดับหน้าบ้านกันเพื่อเสริมบารมีนะครับ อันนี้คือความเชื่อนะครับ ความเชื่อ แต่ทำอะไรที่สบายใจก็ทำไปนะ สภาพรกๆใช่ไหม นี่คือคุณค่าของเวลานะครับเนี่ย ถ้าสิบปีที่แล้วเราไม่ปลูกไว้ก็ เวลาก็ทิ้งเปล่านะครับ นี่ปลูกไว้ก็ไม่ได้รดน้ำมันอะไรมันก็มีสปริงเกอร์อยู่ก็โดนมั่งไม่โดนมั่ง หน้าฝนก็สดชื่นทีนึง แล้วยิ่งไม้ใหญ่ๆเงี้ยยิ่งโตไวนะครับ ก็เป็นแนวทางในการสะสมนะครับ ผมช่วงนี้ทำบ่อยหน่อยเพราะว่าผมผมใจจริงๆผมชอบชอบจันผาอยู่แล้วแต่จริงๆไม้ตัวอื่นก็ชอบเหมือนกันอ่า อืม ผมมาพูดถึง พูดถึงจันผาลายเส้นด้ายนะครับมันก็ไหลไปเรื่อยนะครับอ่านี่ ไหลไปเรื่อยเปื่อย เนี่ยตัวเนี้ยใจแอนอ่ะดึงกลับมาอันนี้ผมต้องเดินอ้อมไปก็เลยว่าเดี๋ยวไว้วางคราวหลังดีกว่า เดี๋ยวผมจะตัด ต้นเต่าล้างนะครับเคลียร์ให้มันโปร่งๆแล้วก็เดี๋ยวทำ คลิปให้สวยๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับกับ จันผาลายเส้นด้าย ep สองนะครับคือตอนแรกผมทำไปมันต้นเล็ก นะให้ดูตอนโตเนี่ยผมพยายามทำติดๆกัน ยังมีอีกหลากหลายตัวนะครับเดี๋ยวทยอยทยอยทำให้ นะครับสวัสดีครับ